อาทิตย์เกม
เราต้องไปล่า airdrop ตอนนี้หน้าดูสีไม่ได้เลย รองพื้นผิดเบอร์เหมือนที่เอกบอกอะ
ก็สีดูหุ้ม
ไม่
เราเพิ่งผิดเบอร์
รองพื้นผิดเบอร์หน้าเทาเลย
ชอบบรรยากาศเออฝนตกว่ะ บ้านฝนตก เราว่าจะมีคนมาไหม airdrop อะ
อ่าถามว่ามีไหมมันมีอยู่แล้วแหละแต่เราตายไม่เสียดายหรอกเรามาแบบ บุคคลเร่ร่อน
เฮ้ย lockpick อาร์ตเต็มเลยนะบอกไว้ก่อนเลยเนาะ
อาร์ตมาทำไมเยอะแยะ
ไม่มันต้องใช้อยู่แล้วไงพี่
แบ่งมา แบ่ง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 สปินออกมาได้ไหม
แบ่งก็ได้
แบ่งไปให้เอกกับ
หึ
แบ่งออกมาให้เอกให้พี่บ้างอะ
มาเดี๋ยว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 
เวลา เวลาตายปุ๊บเรา เข้าไปทีละคน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวฮัลโหล อ่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว มาอยู่ไหน
แบ่งมา อันนี้คือฟ้าผ่าในเกมหรือว่ายังไง
ที่บ้านนอนด้วยแหละ
<laughs> กดสมจริง
ก็ล้าง
เอกแบ่งไปอ่า
แบ่งไปเลย ของอาก็มีพออยู่แล้ว
ไป ไอเอกมันแทงท้องน้อยอ่ะท้องแดงอยู่เลยเนี่ย
จุกไง
จุกเลยอ่ะ
บอกดีๆไม่ให้ไง
อืม
คราวหน้าก็บอกไม่งั้นก็เอาตอนหลับ
บอกดีๆไม่ค่อยให้
ใครเหนื่อยเนี่ยมีคนเหนื่อยปะเนี่ย
ไม่มีวิ่งได้เรื่อยๆถ้าวิ่งกันเนี่ย
เราจะถึง airdrop แล้วนะ มันมีเวลาจำกัดด้วยนะ สิบกว่านาที หรือเปล่า
เราก็ใกล้ถึงแล้วนี่
เขาบอกว่า airdrop มี มี ซี โฟร์ ด้วย
แต่ดีนะ
วางอยู่รอบๆนะ
เฮ้ย ก็น่ากลัวอยู่อะ
เข้าไปทีละคนนะไออาร์ตเข้าไปก่อนไปสะเดาะกัน
ถ้าใครเห็นรถมาก็วิ่งเข้าไปเอารถเลยนะแล้วก็หนีเลย
ได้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 อยู่รอบนอกเอกวิ่งห่างเลย
ให้แบบว่าให้มันสนใจให้มันสนใจตัวอาร์ตอย่างเดียวก็ได้
วิ่งห่างกันหน่อย
ข้างหน้ามีอะไรวะ หมูป่าเหรอ เฮ้ยเจอหมูป่า
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเขวว่ะมีคนเขวว่ะ
ฮัลโหลเหมือนเราออกนอกเส้นทางนะ
ใช่ใช่มีคนเขวมีคนเขว
หึ เผยอะไร
เขวไปเอาหมูป่าหรือเปล่า
อยากเลยเยอะ
ถึง airdrop แล้วจะถึง airdrop แล้ว
เห็นได้หมูป่า
เดี๋ยวเขามาเอา เดี๋ยวพี่สั่ง
อะไรหมูป่า นามาดิ
สั่งซื้อมาให้ เดี๋ยวสั่งซื้อฟาร์มแถวบ้านให้
หึ อีหมูอีหมูแดดเดียวไหม
นครปฐมมาเยอะแยะเลยไปไหนก็เหม็นแต่ขี้หมู
<laughs> เจอแล้ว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 
เจอ airdrop แล้วฮัลโหล
เห็นยังเห็นยัง
แล้วอยู่ข้างบนเนี่ย
อ่าหาหามุมเลยเอกหามุมกัน ให้อาร์ตเข้าไปก่อน
หาขอนั่งพักก่อนได้ปะหาเหนื่อยอะ
ได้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  เดี๋ยวพี่วิ่งอ้อมไปเข้าฝั่งนู้น
ไม่เปิดยังไม่เปิด
เอกเอก
พี่อย่าเพิ่งเข้าไปเนี่ย
เอกดูแถวถนนไว้ได้ป่ะ
ไหนถนนอยู่ตรงไหน
เนี่ยตรงที่พี่วิ่ง
ข้างล่าง
เดี๋ยวพี่จะวิ่งอ้อมขึ้นไปบนเขาฝั่งนู้น อันนี้คือฟ้าผ่าในเกม
ไอ้ป๊อปเข้าไมค์เนี่ย
ชีวิตจริงนี่แหละ
โล่งโล่งโล่งจัดเลย ไม่มีคนไม่มีคน พลิกล็อกมันเลยอัด ล็อกพลิกไม่มีใครแก้กูเลย
ใจเย็นดี
เข้าได้เปล่าอาร์ต เปิดยัง
ได้ละอันหนึ่ง เข้ามาเข้ามาคนหนึ่งเข้ามาคนหนึ่ง
ไปกำลังไป
เดี๋ยว
พี่ป๊อกพี่ป๊อกพี่ป๊อกกระเป๋าใหญ่
เดี๋ยวก็ไม่ไม่เออกระเป๋าใหญ่เดี๋ยวเข้าไปเอา เอกดูเอกดูไว้เอกดูไว้
ต้องเข้าไป
แป๊บหนึ่งนะเหนื่อย มันเหนื่อยเลยตอนนี้เนี่ย
เฮ้ยจะจะเสร็จแล้วเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วหลบในพุ่มไม้แล้ว
เข้าเปิดเปิดประตูเลยเปิดประตูเข้ามาเลยคนหนึ่ง
เปิดประตูไง
กด F
เปิดได้เหรออาร์ตล็อกไปแล้วอ่ะ
นี่ไงโอเพน เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดได้เปิดได้
เปิดแล้วเปิดแล้ว ไหนอ่ะมันล็อกอยู่อ่ะ ปิดได้ไหมอ่ะ
นี่ไงปิดเลยปิดเลยปิดเลย ปิดคนนึง
ยังยังไม่มีใคร
เฮ้ย
ปิดซี่
ต้องชี้แป๊บนึง
เข้ามาเข้ามา
เมาส์ไม่ชี้เมาส์ไม่ชี้มาแล้วปิดแล้ว
อันที่สองนี่อันหน้านัดอันหน้าอันนี้อันนึง อันนี้อันนึงดูด้วยนะ นี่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 อันนี้มีปืนพกอันนี้มีปืนพกข้างในสุดมีปืนพก
เร็ว
พี่ป๊อกเอา lockpick มาให้อาร์ตหน่อย
ล็อกทิ้งให้อาร์ตพี่ทิ้งไว้ทิ้งทิ้งไว้ ทิ้งพื้นทิ้งพื้น
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
พี่ป๊อกนี่นี่ข้างหน้าอาร์ตเนี่ยข้างหน้าอาร์ตข้างๆเห็นนะ
ยังดูเวลา ดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย
อันนี้ของดีอันนี้ของดีอันนี้ของดีที่ล้างปืน
หลบพี่ด้วย
เวลาเวลาเยอะอยู่เวลาเยอะอยู่
โอเคโอเคโอเค อุ้ยของอุ้ยเก็บหมดเลยแล้วกันไอ้ในกล่องเนี่ย
นี่นี่นี่อันนี้ของดีอันนี้ของดี
เจอ ซี โฟร์ ไหม
search search เดี๋ยวเปิดพี่ป๊อกลงหน่อยใช่ป่ะอาจจะค้นหาอีกอันหนึ่ง ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
อ่ะไปไป ขาดอีกอันหนึ่งใช่ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะ
อาร์ตต้องใช้อันนึงอันที่เป็นแบบอันแท่งๆอ่ะ
ไอเอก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 
ที่เหมือนพวงกุญแจอ่ะ
เอกเอก
เอ๊ะเอาไหมอาร์ตหน่อย
วิ่งไปหาเอก
ไป
วิ่งไปหาเอก
เอามาก่อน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 ก่อน วาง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 
เอาของใช่ไหม
เอาของใช่
เอา
อันนี้แหละเออ
เอาของมาถ่ายกระเป๋าพี่มา
วางวางของให้เอกเก็บ
เอาไว้
แต่วางเยอะนะเก็บได้ไม่เยอะ
<laughs> กระเป๋าเด็กกระเป๋าเด็ก
ถ่ายเนื้อถ่ายทำไมเนี่ย
โอ้กระเป๋าอาร์ตกระเป๋าเด็กอะ
ของพี่เก็บได้อีกเยอะอยู่อาร์ตจัดมาเลย
เร็ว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 
เนี่ยได้แล้วอันนี้อันนี้
เปิดหมดยัง
ข้างหลัง
กล่องแรกกล่องแรกกล่องแรก
ข้างหลังข้างหลังอาร์ต
ใช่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 
วิ่งกับระเบิด <laughs> อันนี้หมดแล้วใช่ไหมข้างในไม่มีอะไรแล้ว
มี airdrop ลงอีกว่ะ
แล้วหน้าหนึ่งใช่ เฮ้ย อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้น้ำโอ้
อ่ะ
โอ้ย
ยอาหาร
อาหารเก็บเก็บเก็บใส่ไปเยอะสุด พี่ใส่ได้เยอะอยู่
ให้เข้าไปออกพอไหมใส่พอไหมเอกจะได้โหลดของทิ้ง
พอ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 ไปไปออกเลยออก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 
เออ พอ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  ใจเย็นใจเย็น
วิ่งวิ่งทางไหนดูแมปเลยหนีเลยหนีเลยหนีเลย
เอาเอกนี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามตามมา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 
ไปหาเอกไปหาเอก ตามมาตามมา
มีอะไรมาบ้างเนี่ย
เว้ยเยอะเยอะมาเดี๋ยวไปหาในบ้านหลบแล้วก็ แบ่งของ
เรากลับบ้านเรากลับก่อนไหม
กลับเลยเหรอ
ไกลนะอาร์ต
ไก่นะพ่อ สู้เราไปหารถแล้วก็เทครถกลับไปด้วยไม่ดีกว่า
เราไม่ต้องไปบวกกับใครอ่ะ
ใช่
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรบังเกอร์เหรอหรือยังไงมีหอด้วย เฮ้ยบังเกอร์นี่
บังเกอร์บังเกอร์
เอฟ ซี เสียง เอฟ ซี
ถ้าถึง เอฟ ซี ตรงไหน
ในในบังเกอร์มันมีผีเยอะเรา
ไม่เอาดีกว่า หารถดีกว่าเอาไปเอาเป้าหมายเรา
มาดู ดูข้างหน้าก่อนว่ามีรถหรือเปล่าไง ถ้ามีรถเราก็เอาเลย
ไปหาที่หลบก่อนทั้งนั้นนะเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ปิดประตูด้วย
เฮ้ย บังเกอร์มันเปิดหรือเปล่า
เอกปิดประตู เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอฟ
ใครเป็นคนเปิดประตู
ซี นู่นนู่นเอฟ ซี ยืนอยู่นู่น มานี่มานี่มานี่มาเข้านี่มาเข้านี่ มาแบ่งของนั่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 ง ประชุมประชุมประชุม
อ่า
หน้าหน้าสดแล้ว
หน้าสดเลย สดจริงเปล่า
สดจริง
เฮ้ยไหนไหนลองหน่อยสดจริงป่ะ
สดจริงเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่สดแล้วไม่สดแล้ว
สดจริงเปล่า เออสดจริงเปล่า
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมัน
ไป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 
เฮ้ยมันถือปืน เฮ้ย มันถือปืนว่ะเอ็ก
มันกะเอาเราแล้วเนี่ย
ฮะ ไม่เราเราเราไม่น่ามาหือกับคนถือปืนนะที่จริงอะ
มันกะเอาแล้ว
ระวังแวบู
หมูถุงนี้มันอุ่นได้ปะวะ
เนี่ยแบบบุ๊บ
แวบูมันลองมันหอน
อะไรวะ ไอ้นี่อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอฟซีเอฟซี
นี่บอระเพ็ด
เอฟซีมาเฮ้ย
ด้านซ้าย
เนี่ย
เสียง เอฟ ซี
เฮ้ยบอระเพ็ด
กินได้กินได้ไปเลยกินไปเลย
เอฟ ซี เอฟ ซี
แก้ไข
อ้าวไม่ใช่ว่ะ
ระวัง เอฟ ซี นะ
เฮ้ย เอฟ ซี ว่ะ
เฮ้ย เอฟ ซีเห็น
มาแล้วน่ะ
เอฟ ซี วิ่งมาแล้ว เอ้ยเอ้ย เอฟ ซีติด
เฮ้ย
เอฟ ซี สิริพร เอฟ ซี สิริพร
ตายยังตายยัง
ไม่ตายมันเอ้ย เอฟ ซี สิริพร
ตะบล็อกลงไปตะบล็อกลงไป
อ้าวตกใจ
อยากใช้ของก็ไม่บอก
เอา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 ธนูก่อนเอาธนูคืนก่อน เอาลูกคืนก่อน ลูกมีจำกัด
เจอเปล่า
แป๊บหนึ่งนะแฉละก่อน
อะไรอ่ะ
ยังไงก็ไม่เจอหรอกกูเก็บมาแล้ว
โอ้
เฮ้ยอย่ามาตี
กด
หมูกินใครอีกแล้วอ่ะ
กด
เฮ้ยมันเอาดิวโดมาได้ด้วยเหรอ
หายไปไหนวะเฮ้ยลูกหาย
กดแท็บ
ของหมูไม่เวฟใช่ไหม
กดแท็บหยิบขึ้นมาก็ได้ไปชำแหละมันทำไมปะไปต่อ
เอาไม่รู้
หืม ของหมูจะเวฟไหมเนี่ยไก่อ่ะ
ไม่เวฟ
ของเขาสองชิ้นใช่ไหม ของหมูชิ้นหนึ่งนะ
อืม
นี่นี่อัดอัด
อ๋ออ๋อ
อัด
ฮะฮะว่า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  อะไรทำอะไรอะ
เหม็นเหม็นคันคันจมูก
ตีหัวตัวเองเหรอ
ไปไปไป
ไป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 
อยากเจอหมูป่า
หิวเหรอ แวะร้านตามสั่งก็ได้ ไป
วันนี้เราจะถึงไหมเราเล่นกันอยู่เนี่ย
ไม่ถึงไอคนรู้ทางมันก็ไม่นำหรอก
เดี๋ยวเสียหมูป่าอยู่ต้องไปต้องไป
เอาแล้วกูจะ ไอ้นี่ทำไม
จะไปจะไปตีใช่ไหม
เอ้า
จะไปไหนจะไปไหนนะเราจะไปไหนกันนะบังเกอร์ใช่ไหม
หิวอ่ะ ไปฟาร์มปืนไงบังเกอร์บังเกอร์
เจอเจอเจอ
ไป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 ต้องลงต้องลงลงงี้ ตามมาตามมา
เนี่ยแต่ป๊อกวิ่งลงนะถ้าวิ่งประมาณเนี้ย stamina เราไม่เสียเว้ยมันเพิ่มด้วย ไม่ต้องวิ่งเร็วมากอ่ะ
ตรงไปยาวๆเลยตรงที่พี่ป๊อกไปตายอ่ะตรงนั้นอ่ะ
อืม
<laughs> ไปโดนไปโดนโจรใต้
แทงใจดำ
อ่ะ
โจรใต้ <laughs> ไม่ไม่จริงๆอ่ะบ้านใครบ้านมันเราไม่ควรไปทำลายบ้านคนอื่น แต่เราคิดไม่ดีไง
เฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาทำเราเชื่อสิ
เข้าใจไหม อืมเราคิดไม่ดีไง
แบบเลเลอ่ะแบบ เลริเฟอร์อ่ะ พวกแม่งบุกบ้านตลอดเลย
แต่พวกที่นั่นมันยังไม่รู้บ้านเราไงว่าอยู่ตรงไหน แต่เรารู้แล้วไง และไอ้ตรงเนี้ยตรงไหนวะ ตรง เอ สาม อ่ะพี่ป๊อก ถึง